สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราหงมู่วัยรุ่นร้อยล้านค่ะ
พบกับเฟิร์สเฟิร์สค่ะ
และส้มๆค่ะ
เราอยู่ที่สวนของคุณ
สายสุดาศรีจำปาค่ะ
สายสุดาค่ะ
อยู่ที่จังหวัดเลยค่ะ
และสวนนี้ก็ปลูกไปประมาณกี่ต้นนะคะ
ส่วนนี้ห้าร้อยกว่าต้นค่ะ
ห้าร้อยกว่าต้น
รุ่นรุ่นแรกก็คือห้าร้อยกว่าต้นค่ะ
ทดลองก่อนใช่ไหมคะรุ่นแรก
ทดลองปลูกก่อนค่ะ
ก็คือเป็นผู้ปลูกยุคแรก ๆ เลยที่บริษัทก่อตั้งมานะคะ
ใช่ ค่ะ
อืม
ยุค
ก็และและแปลงนี้ก็ได้ขึ้นทะเบียนแล้วใช่ไหมคะ
ขึ้นทะเบียนเป็นแปลงที่สามค่ะ
แปลงที่สามของประเทศไทยนะคะ
อืม
อยู่ที่จังหวัดเลย
ค่ะ
ก็ อยากรู้ว่าศึกษาได้ยังไงคะ ถึงได้มาเจอกับการปลูกไม้ฮวงหัวลี่
เอ่อ รุ่นรุ่นแรกก็คือเห็นคุณโต้งเอาลง YouTube อะค่ะ ก็เลยติดต่อติดตามมาแล้วก็สั่ง สั่งต้นกล้ามาปลูกค่ะ
ก็สั่งมาปลูกเลย ได้ศึกษาเบื้องต้นก่อนไหมคะว่าไม้พยุงลวงโลก กลัวไหมคะ
เอ่อไม่กลัวค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบปลูกต้นไม้อยู่แล้วอะค่ะ น้อง
ค่ะ
เฟิร์สน้องส้ม เพราะว่าเห็นไหมที่แม่มีบ้านอะไรนะค่ะ พ่อก็เป็นคนปลูกเองจากบ้านไม้สักอะค่ะ
อ๋อ
แล้วสวนเนี้ยค่ะปลูกในช่วงฤดูไหนคะ
ฤดูฝนค่ะ
ฤดูฝน แล้วทีเนี้ยในการช่วงปลูกแรกๆอะใช้น้ำเยอะไหม
ค่ะ ไม่ได้ใช้น้ำเลยค่ะ ใช้น้ำฝนอย่างเดียวค่ะ
น้ำฝนก็คือปลูกช่วงต้นต้นฝนเลย
ใช่ค่ะใช่
แล้วก็ปล่อยยาวมาเลย
ค่ะจำได้ว่าปีหกหนึ่งที่แม่สั่งต้นกล้ามาปลูกก็คือปีนั้นฝนจะดีมาก
อืม
แม่จะได้ปลูกตอนนั้นก็คือพฤษภาฝนจะลงเลยค่ะ
ค่ะ
เริ่มต้นต้นเดือนของพฤษภาปีหกหนึ่งอะค่ะ
อืม
ฝนจะดีมากค่ะ ปีนั้น
ค่ะ
จำได้
ก็คือไม่มีระบบน้ำเลย
ที่เลย ไม่ไม่ได้ใช้น้ำเลยค่ะ
อันนี้
ใช้น้ำฟ้าอย่างเดียว ค่ะ
อันนี้นะคะก็จะเป็นวิธีที่สำหรับคนที่แบบไม่มีน้ำบาดาลหรือว่าลำคลองใกล้ๆก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ แล้วทีนี้ตั้งแต่ปลูกมาตลอดระยะเวลาเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างคะที่เจอ
ก็มีปัญหาต้นมัน
มีแมลง
ต้นมันโน้มมันเอียงค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ได้ได้ดามอยู่ประมาณสักปี สองปีนี่ค่ะ สองปีแม่ได้ไปใช้
อืม
ตัดไม้มาดามเป็นประมาณสองปีเต็มเต็มที่ค่ะเต็มที่สองปีค่ะ
ค่ะ สองปีจากนั้นก็ปล่อยเขาเลย
ใช่ค่ะแล้วก็
แล้วทีเนี้ยค่ะมีแมลงมีอะไรรบกวนไหมในการดูแลช่วงระยะตอนโตนี้
มีเยอะมากค่ะ แต่ว่า เราก็ใช้ระบบจัดการแบบว่าพวกยาฆ่าแมลง
ค่ะ
หามีดมาเจาะมาคว้านดูแล้วก็ ฉีดเข้าไปในรูค่ะ
อืม
จัดการเอง
ก็ระยะที่ปลูกนี่ใช้ระยะไหนคะ
เอ่อ ทางบริษัทให้ปลูกสี่คูณสี่แต่ว่าแม่กลัวมันไม่โตก็เลยขยับออกมาอีกก็คือห้าคูณห้าค่ะ
ค่ะ อืม ก็สามารถทำได้เหมือนกันเนาะ เพราะว่า
ใช่ค่ะ
โดยถ้าสำหรับคนที่แบบมีพื้นที่น้อยก็ปลูกสี่คูณสี่ได้ แต่ถ้าเราไม่ได้อะไรมากมายก็สามารถห้าคูณห้าก็จะเห็นอย่างตัวอย่างภาพนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะโตดีอยู่ ก็คือไม่ได้แบบว่าบดบังแสงอาทิตย์ที่จะส่งลงมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ ประมาณนี้
ก็ต้นนี้ก็ได้มาตรฐานเลยแล้วก็สวยด้วยดูแลได้ดีแล้วก็มีมีการทาปูนขาวด้วยใช่ไหมคะทางด้านนู้น
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
เพื่อป้องกันแมลง
เพื่อป้องกันแมลงเจาะค่ะ
แล้วในการเข้าสวนมาดูแลอย่างเงี้ยค่ะ อ่า นานไหม อาทิตย์ตกเฉลี่ยแล้วเดือนละกี่วันคะ
ถ้าเป็นหน้าฝนนะแม่จะมาอาทิตย์ละครั้งค่ะ
อืม มาดูแลในเรื่องอะไรบ้าง
ค่ะ มาดูแลเรื่องแมลง ถ้าสมมุติหน้าฝนหรือมันชุกตอนที่มันเล็กอยู่ก็
ค่ะ
เอ่อ วัชพืชที่เราจัดการไม่ได้ก็ใช้เพื่อนบ้านมาจัดการให้ ใช้ยาฆ่าหญ้าแล้วก็ตัดหญ้าประมาณนี้ค่ะ
อืมค่ะ ก็จะดูแลเยอะหน่อยในช่วงหน้าฝนส่วนช่วงหน้าแล้งอะไรเนี่ย
ใช่ค่ะ
ปกติเราก็เข้ามาบ้างเป็นบางครั้ง
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วได้มีการบำรุงอะไรเพิ่มไหมคะ
มีแม่ใส่ปุ๋ยเคมีปีละหนึ่งครั้งค่ะ ก็คือสูตร สิบห้า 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 แล้วก็ปุ๋ยคอก บางปีก็ได้ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ บางปีก็ไม่ได้ใส่ค่ะ
โอ้นี่นะคะคุณเฟิร์สต้นพยุงของเราเนี่ยคือแทบจะไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรเลย อาจจะใช้บ้างเป็นบางครั้งในเรื่องของแมลงนะคะ เพราะฉะนั้นการปลูกไม้พยุงเนี่ยสิบปีเนี่ยประหยัดทั้งปุ๋ยประหยัดทั้งในการสารอาหารต่างๆที่จะช่วยลดลดค่าใช้จ่ายของเราเนาะอืม
ใช่ค่ะ ก็หลายท่านก็จะบอกว่าปลูกไปแล้วเอาอะไรกินทำอะไรกิน
อืม
ก็เป็นอาชีพเดิมๆที่ท่านเคยทำมานั่นแหละค่ะว่ากินไปก่อน
ใช่
แต่ว่าไม้ฮวงหัวลี่คือเป็นเงินออมในอนาคต
ค่ะ อืม
ใช่ไหมคะ
เพราะว่าคุณมีพื้นที่เยอะแยะคุณสามารถจัดสรรปันส่วนได้อ่าสามสิบเปอร์เซ็นต์คุณอาจจะปลูกไม้ฮวงหัวลี่ก็ได้ปลูกไว้ข้างบ้านก็ได้ราคา
ใช่ค่ะ แล้วจะเห็นได้ว่าบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะคะได้ออกมาเยี่ยมชมจริงและ
อืม ค่ะ
มาให้คำแนะนำซึ่งสวนนี้ก็เป็นสวนตัวอย่างได้เลยเพราะว่าขึ้นทะเบียนเป็นแปลงที่สามของประเทศไทย
ใช่
ที่ได้ขึ้นทะเบียนไว้เรียบร้อยว่ามีทะเบียนเลขทะเบียนแปลงปลูกเรียบร้อยค่ะ
ค่ะ
ก็สามส่วนนี้ก็ถ้าพร้อมวันไหนหรือครบสิบปีก็สามารถตัดขายได้เลย
ทีนี้ค่ะขอฝากเบอร์และที่อยู่หน่อยค่ะถ้าสำหรับคนที่อยากจะมาเยี่ยมชมสวนค่ะ
เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สอง เจ็ด สาม เก้า ห้า เจ็ด เจ็ด ค่ะ
อยู่ที่
อยู่ที่ตำบลนาดินดำ อำเภอเมือง จังหวัดเลย ถ้าใครโทรมาสอบถามเลยก็ยินดีให้คำแนะนำการปลูกฮวงหัวลี่ค่ะ
ค่ะสำหรับผู้ที่สนใจอยากจะเริ่มปลูกนะคะอยากจะให้มาดูสวนตัวจริงก่อนว่าเขามีวิธีการดูแลยังไงนะคะเพื่อเป็นความรู้เบื้องต้นแล้วก็บริษัทของเราก็ยังให้คำปรึกษาและแนะนำให้อีกเพิ่มเติมค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใครที่สนใจหรือยังกำลังศึกษาอยู่ก็สามารถโทรมาพูดคุยสอบถามกันก่อนก็ได้ค่ะไม่ไม่ไม่ปลูกไม่ว่าหรือว่าอยากศึกษาข้อมูลให้เป็นความรู้เนาะเผื่ออนาคตอ่าท่านอาจจะอยากตัดสินใจในการปลูกแล้วก็ไม่ได้บังคับแล้วแต่ท่านเลยก็คืออยากให้มีเงินออมแล้วก็บริษัทหงมู่ก็ยินดีให้คำแนะนำค่ะแต่ว่าด้านหลังนี่ก็คือที่เป็นสวนเล็กใช่ไหมคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะ สวนเล็กค่ะ
อันนี้กี่ปีคะ
ประมาณสามปีค่ะ
สามปีโอ้ก็ถือว่าเป็นระยะเท่ากันเลยใช่ไหมคะ
ห้าคูณห้า
ห้าคูณห้า
เมื่อกี้คุณแม่บอกเห็นบอกว่าเสียดายปีแรกๆน่าจะเอามาปลูกเยอะกว่านี้เนาะอืม
ใช่ค่ะ เสียดาย
ไม่เป็นไรค่ะปลูกก่อนได้เงินออมก่อน
เสียดายเริ่มต้นแบบว่าทดลอง มัน มันไม่พอใจอะค่ะ <chuckles> มันไม่
ค่ะ
ไม่พอใจใน ในจำนวนต้น <laughs>
อ๋อ
อืม
ค่ะ
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้ก็ยังทันก็คือถือว่าเป็นชุดเนาะ ถ้าส่วนนี้ได้ตัดแล้ว แล้วก็ส่วนถัดมาก็จะได้ตัดต่อเป็นล็อตๆไป
ค่ะ
เพราะในการตัดแต่ละครั้งเนี่ย พอเราขึ้นทะเบียนไว้แล้วใช่ไหมคะ การตัดครั้งหนึ่งไม่จำเป็นต้องตัดทั้งสวนนะคะ มีตัดทีละสิบต้นอ่ะ แม่อยากตัดต้นเนี้ย ต้นเนี้ยสิบต้นเนี้ย แค่นี้ก่อน ได้ค่ะ แจ้งบริษัทมาได้เลย ไม่จำเป็นต้องตัดครั้งเดียวไปแบบแบบทั้งสิบต้นเลย ก็เลือกต้นตัดได้เลยค่ะ ก็เบื้องต้นก็จะประมาณนี้ในการให้ข้อมูลหรือว่ามีปัญหาอะไรก็สามารถปรึกษาบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ได้เลย ก็เคยเจอหน้าพวกหนูอยู่ใน YouTube ในคลิปอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ติดตามตลอดค่ะ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นทีมงานใหม่ของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ค่ะ เพราะว่าเนื่องจากลูกค้าเรามีทั่วประเทศไทยเลย แต่ก่อนก็จะเป็นดรเจตเฮียโต้งอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เพื่อที่จะออกไปออกคลิปเยี่ยมชมลูกค้า แต่ในเมื่อลูกค้ามันมีจำนวนเพิ่มขึ้นเนาะ เราก็ต้องมีทีมใหม่มา support กันเรื่อยๆแล้วเขาก็จะบอกว่าถ้าสิบปีบริษัทจะปิดหายไหม
ใช่
กว่าจะได้ขายไม้หายไปหรือเปล่า เนี่ยแหละค่ะ เราก็เลยมีทีมงานขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ เพื่อจะสืบทอดแล้วก็ต่อยอดให้ส่งเสริมให้บริษัท
ใช่ค่ะ
อยู่ไปนานๆ เพื่อที่รอขายไม้และส่งไม้อยู่ตลอดไปกับเคียงคู่กับประชาชนทุกคนค่ะ กับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่ให้มาเยี่ยมชมสวนมากเลยนะคะ แล้วก็มาให้ความรู้คำแนะนำว่าการดูแลวิธีเป็นยังไงบ้างสำหรับวันนี้
หงมู่วัยรุ่นร้อยล้าน บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ